ไอ้คนจนจำต้องโดนปั่นรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกัน
สวัสดีและยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทางครอบครัวของบ่าวสาวนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีหมั้นหมายสมรสนะครับระหว่างเรืออากาศโทหญิงทิพย์มงคลนาทชัยและเรืออากาศโทโกเมนเอี่ยมสะอาดนะครับหรือคุณฟางและคุณต้นและวันนี้ผมฌอน ณวัศพลนะครับรับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรและก็นายพิธีในช่วงเช้าในวันนี้นะครับทุกท่านครับหน้าที่อย่างหนึ่งของทหารอากาศหรือว่าทัพฟ้าของเรานะครับนั่นก็คือทางตัวแทนของเจ้าบ่าวนะครับนั่นก็คือนอกจากการปกป้องอธิปไตยและก็การปกป้องประเทศแล้วหน้าที่อย่างหนึ่งในชีวิตของเขาก็คือการปกป้องคนรักของเขานะครับและในวันนี้เองทุกท่านนะครับจะได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีหมั้นหมายสมรสระหว่างคุณต้นและคุณฟางในวันนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับทางเจ้าบ่าวของเรานะครับได้ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันภารกิจต่างๆนะครับที่ทาง บ้านเจ้าสาวนะครับมีการกั้นประตูใช่ไหมฮะกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้กว่าจะฝ่าฟันประตูต่างๆมาได้นะครับก็เล่นเอาเจ้าบ่าวของเราเหงื่อตกไปเลยนะฮะแต่ว่าด้วยความรักที่เขามีต่อเจ้าสาวของเขานะครับก็ทำให้เขาเองได้ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาต่างๆมาได้จนมาถึงในช่วงของพิธีหมั้นหมายสมรสในวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของพิธีหมั้นหมายสมรสนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายให้ทุกท่านได้รับทราบเมื่อผู้ใหญ่นะครับทั้งสองฝ่ายของเราได้อยู่ในพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าในพิธีของเรานะครับเรายังไม่เห็นพระเอกของเรานะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกของเราด้วยกันครับเรืออากาศโทโกเมนเอี่ยมสะอาดหรือคุณต้นขอเสียงปรบมือให้คุณต้นด้วยกันครับโอเคหุ่นเราหุ่นดีเนาะเรานั่งพับเพียบได้ โอกาสนี้ครับเมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้อยู่ในพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสนี้จะขออนุญาตให้กับทางเฒ่าแก่ฝ่ายชายนะครับได้ทำการเอ่ยเจรจาทาบทามสู่ขอกับทางผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงด้วยกันครับเรียนเชิญครับ
ทราบว่า จะขัดข้องหรือไม่อย่างไรครับ
ท่านมาจัดใหญ่ซะขนาดนี้เราก็ต้องยินดีที่จะยกให้ค่ะ ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่
เต็มใจยกให้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายด้วยกันครับทุกท่านครับจะให้ง่ายอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหมครับในเมื่อมาสู่ขอลูกสาวบ้านนี้แล้วคุณต้นครับเดี๋ยวรบกวนทางคุณต้นได้เปิดฝาขันหมากเอกหน่อยได้ไหมครับว่าวันนี้ได้ทางขบวนขันหมากได้นำอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดฝาเปิดเปิดฝาแล้วก็ให้ทีมงานเก็บไว้ได้เลยนะครับ โอเคเปิดเฉพาะฝานั้นอย่างเดียวครับเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวรับฝานี้ได้เลยนะครับ คุณแม่ครับเดี๋ยวคุณแม่ลองลงไปดูสินสอดหน่อยได้ไหมครับว่าวันนี้ทางฝ่ายชายของเรานำอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญลงได้เลยครับ โอเคคุณแม่ลองหยิบแบงค์มาสักปึกหนึ่งก็ได้ครับอ่าหยิบแบงค์มาสักปึกชำนาญมาก นี่นี่แหละเขานี่แหละเจ้าของธนาคารที่แท้จริงนะทุกทุกบ้าน คุณแม่ลองกรีดให้ช่างภาพดูหน่อยได้ไหมฮะกรีดให้ให้แขกให้ช่างภาพดูหน่อยโอ้โห ชำนาญมากบอกเลย แม่ลองหยิบแหวนมาสักกล่องหนึ่งก็ได้ครับอ่าหยิบแหวนมาสักกล่องหนึ่งนะครับ อ่าคุณแม่ลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดแหวนดูหน่อยนะครับอ่าแล้วก็โชว์ให้ช่างภาพดูหน่อยนะครับอ่าโชว์แหวนให้ช่างภาพดูหน่อย ว้าว ครับคุณแม่คุณแม่ลองให้ลองให้คุณพ่อดูก็ได้ฮะอ่าคุณลองให้คุณพ่อดู อ่าลองให้คุณพ่อเช็คหน่อยก็ได้ ไม่ต้องเช็ควิง วิงพอใช่ไหมครับคุณแม่ ถามทางคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เองยินดีและก็ดีใจที่จะให้คุณฟางเจ้าสาวของเรานะครับ มาร่วมในพิธีหมั้นหมายสมรสในครั้งนี้หรือเปล่าครับ โอ้ คุณแม่ดีดีใจแล้วก็เต็มใจมากเต็มเสียงเลยนะเอางี้ดีกว่าให้เป็นสัญลักษณ์ง่ายๆคุณพ่อคุณแม่ยกมือโอเคช่างภาพหน่อยได้ไหมฮะอ่ายกมือคุณพ่อคุณแม่ยกมือโอเคยกมือโอเคแบบนี้ให้ช่างภาพนี่ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะมาเป็นกำลังใจให้กับทางคุณต้นเจ้าบ่าวของเรานะครับในการไปรับตัวเจ้าสาวของเขาเพื่อมาร่วมในพิธีหมั้นหมายสมรสในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานนะครับเตรียมช่อดอกไม้สวยๆนะครับให้ทางเจ้าบ่าวของเราได้ไปรับตัวเจ้าสาวของเรานะครับโอเคขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าบ่าวของเราด้วยกันครับ จะขอพันธุ์ฟักแฟงแตงน้ำเต้าที่อเจ้าไปปลูกในไร่ข้าเราทุกคนเองที่เป็นคนไทยนะครับก็คุ้นเคยกับธรรมเนียมประเพณีดีงามแบบนี้มาก็เนิ่นนานในพิธีหมั้นหมายสมรสนะครับก็ต้องมีการให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มาเอ่ยแล้วก็มาเจรจาสู่ขอให้ในสมัยก่อนครับคนไทยก่อนที่จะมีการแต่งงานก็จะต้องมีการบวชเรียนก่อนหลังจากที่บวชเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเรียกว่าคนสุขนั่นก็คือเป็นคนที่ผ่านการศึกษาและผ่านการเรียนรู้ผ่านการอบรมมาก็จะมีการให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับได้มีการหาคู่ครองมาเพื่อสร้างครอบครัวและก็สร้างฐานะกันให้อบอุ่นแต่ในสมัยปัจจุบันครับเมื่อฝ่ายชายได้พบกับหญิงสาวที่มักลักษณะต้องก็จะมีการให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ไปเอ่ยแล้วก็ได้ไปเจรจาสู่ขอให้ในสมัยก่อนครับจะมีคำพูดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้ฟังกันนะครับนั่นก็คือคำว่าฟักแฟงแตงเต้าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้จากละครหรือว่าซีรีส์ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาใช่ไหมครับในเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะครับพี่หมื่นนะครับแล้วก็แม่หญิงการะเกดที่มีการเอ่ยแล้วก็มีการเจรจาสู่ขอนะครับเขาว่ากันว่าบ้านนี้มีฟักแฟงแตงเต้าดกงามก็ใครจะขอพันธุ์ไปเพาะปลูกบ้างถ้าสมมุติว่ามีใครมาเอ่ยหรือว่ามาเจรจาสู่ขอกับลูกสาวบ้านเราแบบนี้ก็แสดงได้เลยว่าอ๋อเขามาสู่ขอลูกสาวบ้านเราอย่างแน่นอนวันนี้ทางทั้งสองครอบครัวนะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางคุณฟางนะครับและคุณต้นได้มีพิธีหมั้นหมายสมรสในครั้งนี้นะครับเมื่อสักครู่เองทางฝ่ายชายนะครับก็ได้มีการยกขบวนขันหมากอย่างยิ่งใหญ่นะครับมาเพื่อสู่ขอเจ้าสาวของเราในครั้งนี้นะครับเป็นขบวนอย่างยิ่งใหญ่นะครับที่แสดงถึงความรักของเขาหลายๆคนอาจจะสงสัยหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่นะครับอาจจะงงหรือว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ในขบวนขันหมากเราถึงเรียกว่าขันหมากนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับ ขันหมากเองเรามีการใช้ขันจริงๆในการใส่หมากนะครับ อาจจะมีสี่คู่บ้าง หรือว่าอาจจะมีแปดคู่บ้างก็ตามแต่ แต่ขอให้เป็นจำนวนคู่เขาว่า และเหตุผลที่เรามีการใช้ผลหมากในขบวนขันหมากนะครับ เนื่องจากว่าในสมัยก่อนเอง เวลาที่เรามีบาดแผล แผลถลอก หรือว่าแผลฟกช้ำนะครับ เราก็จะมีการไปขอหมากจากเช่นหมากของคุณย่าหรือว่าของคุณยายบ้างนะครับ มาใช้ในการสมานแผล เราจึงใช้ผลหมากนี้เองครับเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจ หากว่าวันใดบ่าวสาวของเราได้เจออุปสรรค หรือว่ามีเหตุบาดหมางข้องใจซึ่งกันและกัน ก็จะใช้ผลหมากนี่แหละครับเป็นการสมานจิตใจของเขาทั้งสองคน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเสียงปรบมือให้กับพระเอกและนางเอกของเราด้วยกันครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเสียงปรบมืออีกสักครั้งให้กับเรืออากาศโทหญิงทิพย์มงคลนาทัชชัยและเรืออากาศโทโกมินเอี่ยมสะอาดครับบ่าวสาวของเรานะครับยกมือสวัสดีแขกของเราหน่อยนะครับ ในช่วงนี้นะครับเมื่อผู้ใหญ่และก็ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอยู่ในพิธีนะครับ เดี๋ยวโอกาสนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ทำการปูเรียงสินสอดนะครับ เพื่อเป็นการอวยพรให้ทรัพย์สิน และก็ สินสอดของลูกชายและของลูกสาวของเรานะครับ ได้เจริญงอกงามมากยิ่ง